เราได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ณ วัดสันสลิด และมีการ บรรจุสารีริกธาตุนะคะ ได้มีการยกฉัตรค่ะ และบรรจุบรมสารีริกธาตุ ตำบล เวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ นับว่าเป็นงานที่ ศรัทธาสาธุชนนะคะ ได้มาร่วมงานกันมากมายค่ะ และเป็นบุญกุศลที่ว่าที่วัดสันสลิดเนี่ยนะคะ จะได้มีพระธาตุที่สวยงามอีกหนึ่งองค์ ไว้สำหรับเป็นที่กราบสักการะบูชา
เป๋นผู้ตี้มีฐานะบารมีนะ ในก๋านกิ๋นในก๋านตานนะ โดยมีผู้นำ
รัตนตรัย ศาสนพิธีกรสงฆ์ หลังจากนั้นจะได้เรียนเจิญตั๋วแทนแก่กล้า มีจิตใจ๋อันเป๋นบุญเป๋นกุศล เพื่อจะได้ประกอบพิธีกรรมในค่ำคืนในวันนี้ นะ ธัมมัง อภิปูชยัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง คัง เม
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉา
มิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง
เวระมะณี สิกขาปะทัง ส
ยะ โต สัพพะทาหิ ภะวะ
ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง เม มะยัง ภันเต วิสุง มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ โต อะระหะโต โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ท่านพระครูพัฒนาการสุนทร เจ้าอาวาสวัดสันเสด็จ ด้วยมองเห็นว่าวัดสันเสด็จมีพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ ขุดได้ในบริเวณพื้นที่ของหมู่บ้านสันเสด็จหมู่ที่ 3 และประกอบกับก่อนหน้านั้น ศึกษาหาว่าพระธาตุที่เป็นตัวอย่างพอที่จะหลายๆ แห่งแล้วนำมาประยุกต์นะเป็นพระธาตุ โดยดังนั้นในวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 จึงได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์พระธาตุ โดยใช้ชื่อว่าพระธาตุราชมงคลเจดีย์ เริ่มต้นในครั้งแรก โดยในเบื้องต้นนะ จากนั้นก็ได้ร่วมกันจัดหาเงินทุน โดยเงินทุนก้อนแรกได้พา ได้ให้ความเมตตาเป็นจำนวนเงิน 1,400,000 บาท ทั้งหมด 2,600,000 บาท ในการก่อสร้างก็ถือว่าได้บรรลุตามจุดประสงค์ไปประมาณ 60% พุทธรูปหินทรายมาประดิษฐานในพระธาตุ และจะมีการตกแต่ง
ก้องหลวงระฆังแดง เตรียม
พรหมจาริสุปทา
ถือเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ และจะได้ขอเรียนเชิญแม่แก้วคิดว่อง เรียนเชิญปลัดมงคลศรีคำมูล
เถระ ประธานนำโดยหลวงพ่อพระครูวิมลศิลปกิจ รองเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อพระครูวิธานพิพัฒนคุณ นายกสมาคมส่งเสริมผู้เลี้ยงไก่ แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และคณะศรัทธา สาธุชนทุกท่านทุกคน ที่มาจากที่ทั้งสี่ วันนี้เป็นวันมงคลยิ่ง ในการ ยกฉัตร ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งของวัดสันสลิด ที่จะได้มีพระธาตุ เหมือนกับวัดทั่วๆไป ซึ่งวัดสันสลิดของ บรรดาคณะศรัทธา ที่มาอาศัยอยู่นี่ก็มี หลากหลาย มาจากจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นลำปางพะเยาลำพูน
โสยะถามณิโจติ โกภาวะสัพพิติโย โย ยุโกภาวะสัพพิติโยวิ อาปจายโนจัตตารโอ ติ
เจดีย์ในเร็ววันนี้ตะกี้ท่านอาจารย์พระโกเจ้าอาวาสวัดสันสฤษดิ์
ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันที่ 21 วันที่ 22 เดือนมิถุนายน นะพุทธศักราช 2565 ในโอกาสนี้ นะซึ่งวัดสันสฤษดิ์ ตำบลเวียงเหนือนะอำเภอเวียงชัย นะจังหวัดเชียงราย นะซึ่งได้ประกอบพิธี ยกฉัตร นะแล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อย่างพระธาตุราชมงคลเจดีย์ อย่างวัดสันสฤษดิ์แห่งนี้ นะซึ่งในโอกาสเมื่อวานก็คือวันที่ 21 ก็มีพิธีพุทธาภิเษก นะวัตถุมงคลนะที่จะบรรจุ อย่างองค์พระธาตุยอดพระธาตุและฉัตรที่จะ เอาขึ้นบนยอดพระเจดีย์ เป็นที่เรียบร้อย นะฉะนั้นในวันนี้ นะก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทั้งท่านเจ้าวาด และมีคณะสงฆ์ต่างๆได้มีโอกาส ได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการ แล้วก็ยังมีมหาวสิกาซึ่งคุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพาซึ่งเป็นนายกสมาคม เลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชารูปถัมภ์ในโอกาสนี้ นะฉะนั้นในการ สร้างองค์พระธาตุเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นพระธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะไว้กราบไหว้สักการะบูชา ยังวัดสันสฤษดิ์แห่งนี้ ซึ่งการประกอบพิธีเบื้องต้น ในการ ยกฉัตรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และก็ บรรจุวัตถุมงคลต่างๆเป็นที่เรียบร้อย ในวันนี้แล้วก็จะมีการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ให้เรียบร้อยสืบต่อไป ฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชน ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการก่อสร้าง พระธาตุราชมงคลเจดีย์ในโอกาสนี้ให้สำเร็จเสร็จลงด้วยดีฉะนั้นกุศลผลบุญที่เราท่านทั้งหลายได้ช่วยกันสร้างวัด สร้างพระธาตุไว้เป็นที่สักการะบูชา ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในโอกาสนี้นั้นก็ขอความสุขความเจริญที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วด้วยดีจงนำมาซึ่งความสุขความเจริญด้วยอายุด้วยวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติมีความสุขความเจริญด้วยหน้าที่การงานการเงินการดำเนินชีวิตหากไม่มีความนึกคิดปรารถนาสิ่งใดขอความปรารถนาสิ่งนั้นจงมีความสำเร็จประโยชน์ทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะวันนี้ทีมงานของเราได้เดินทางกันมาที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ขณะนี้เนี่ยนะคะเราอยู่ที่วัด ดอนงาม อำเภอดอยหลวงนะคะจังหวัดเชียงรายค่ะ ทางทีมงานของเราได้มามอบกำแพงแก้วนะคะและได้มีการมอบ เสื้อผ้านักกีฬาให้กับเด็ก ชาวเขาและเด็กในท้องถิ่นค่ะ นับว่า เราจะได้เห็นเด็กๆเนี่ยนะคะมาร่วมงานกัน มากอยู่พอสมควรนะคะ และในวันที่ 22 นี้เนี่ยนะคะ ทางทีมงานของเราก็ได้ไปทำพิธีถวายเครื่องบวงสรวงแด่พระนางแม่นางนอนนะคะ นาวาตรีสมานกุดันจ่าแซมนะคะ ครบ 4 ปีที่ได้เสียชีวิตลงนะคะ อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ และในวันที่ในช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ เราก็ได้มาทำพิธีบวงสรวง เจริญพระพุทธมนต์ พุทธาภิเษก วัตถุมงคลและยกฉัตรค่ะ พระสารีริกธาตุนะคะ วัดสันสลิดค่ะ บนเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ นับว่าเป็นมหากุศลอย่างแรงเลยนะคะ ในครั้งนี้ที่ทีมงานของเราที่ได้เดินทางมาจังหวัดเชียงรายนะคะ